สิ่งที่ไม่ควรทำกาแฟแก้วแรกไม่ควรให้ลูกค้า
แก้วเนี้ยแก้วที่สามแล้ว
ไม่ใช่แก้วแรกเหรอ
ไม่ใช่ แก้วที่สามแล้วเนี่ย
ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วห้ามค่ะด้ามชงไว้กับหัวกรุ๊ปนะคะ
ก็เพิ่งจะชงเสร็จเมื่อกี้นี้
อย่าลืมไล่น้ำก่อนชงทุกครั้งนะคะ
ก็กำลังจะไล่นี่ไง
อ้าวขอโทษนะจ๊ะ
อืม
ห้ามทำแบบนี้เด็ดขาดเคาะกากกาแฟทุกครั้งนะคะหลังชงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็จะมาเคาะนี่ไง เก็บของอยู่
อย่าลืมทำความสะอาดก้านสตีมนมทุกครั้งด้วยนะคะหลังจากใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็กำลังจะมาเอาผ้านี่ไง เชเช็ดอยู่
ว้าว